นีเวียซันจัดกิจกรรม Super Protection Super Fun on the Go ลุยสวนน้ำวานานาวาหัวหิน ชวนลูกค้าร่วมสนุกกับกิจกรรมท้าแดด เพื่อพิสูจน์พลังการปกป้องจากนีเวียซัน Protect and Refresh Body Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนวัตกรรมโลชั่นกันแดดเนื้อบางเบา ให้ความเย็นสดชื่นสบายผิว โดยผู้ร่วมงานจะได้ทดลองถ่ายรูปด้วยกล้อง ยู วี ที่นอกจากจะฉายให้เห็นกระฝ้าหรือเม็ดสีบนใบหน้าและลำตัว เพราะถูกรังสี ยู วี ทำร้ายแล้ว ยังแสดงให้เห็นกรอบดำป้องกันผิว เมื่อทาครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังได้ศิลปินชื่อดังอย่างคุณตู่ภพธรมาร่วมเล่าเคล็ดลับในการดูแลตัวเองอีกด้วย
พยายามทาโลชั่นเยอะๆครับผมเลือกที่มันทาง่ายเราผู้ชายบางทีเราก็ไม่อยากจะแบบว่าใช้เวลาตรงนี้นานมากถ้ามีโลชั่นที่ทาแล้วรู้สึกสดชื่นก็จะยิ่งดีและที่สำคัญจะต้องปกป้องแดดด้วย
นีเวียซัน Protect and Refresh Body Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกช่วยปกป้องอันตรายจากแสงแดดเพื่อที่จะได้สนุกไปกับทุกกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างมั่นใจในทุกๆวัน